ใช้งาน ตัวรีโมทมีให้สองตัวมีสามปุ่มนะครับ ของเราไม่ได้ใส่ระบบ Start Remote มันก็จะใช้แค่ปุ่ม Push Start กับล็อกคลายล็อกนะครับเวลาล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งครับ มีไฟเลี้ยวหนึ่งครั้งคลายล็อกรถมีเสียงสองครั้งไฟเลี้ยวสองครั้ง ครับ ก็ตัวปุ่ม ตัวปุ่ม Push Start ตัวนี้จะใช้แทนกุญแจรถได้เลย แทนกุญแจรถก็คือ ก็โดยปกติเวลาเราเปิดกุญแจรถเนี่ยมันจะมี เอ ซี ซี on แล้วก็ start ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะทำงานลักษณะคล้ายๆกันก็คือ ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องเราจะเปิดกุญแจเฉยเราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ เราแตะ แตะครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งก็จะเป็น เอ ซี ซี ก็เปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดครั้งที่สองก็จะเป็นไฟ on คือเปิดไฟหมดทั้งคัน กดครั้งที่สามมันจะปิดแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราจะสตาร์ทเราไม่ต้องกดอะไรครับเหยียบเบรกแล้วค่อยกดอย่างนี้ครับ ครับเราสตาร์ทเครื่องขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟทุกอย่างทั้งคันเลย ดับเครื่องจะทำเหมือนขั้นตอนการสตาร์ทคือเหยียบเบรกก่อนแล้วก็แตะ แต่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกแตะมันจะไม่มีอะไรครับ ก็แตะได้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้าเราดับก็เหยียบเบรกก่อนแล้วก็แตะ แล้วก็เจ้าปุ่มตัวนี้ก็มีการขโมยในตัวคือถ้าเราล็อกอยู่แบบนี้ มันสตาร์ทไม่ได้ ปุ่มมันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่อนุญาตให้ใช้ปุ่ม จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสตาร์ทไม่ได้ เราต้องคลายล็อกแล้วถึงจะอนุญาตให้สตาร์ท นะครับ ก็ตัวนี้ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ ตัวรีโมทใช้งานได้นะครับ สามารถใช้ล็อกรถได้คือเราสมมติว่าเราไปธุระเราแวะเข้าห้องน้ำปั๊มหรือแวะธุระเรา
ลูกลูกอยู่ในรถนี้
อ่าสตาร์ทเครื่องไว้ลูกอยู่ในรถดับเครื่องไม่ต้องดับได้สตาร์ทไว้แล้วก็ล็อกเลยอย่างนี้ได้ ครับก็คือสามารถล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย กลับมาก็คลายล็อกขึ้นรถได้เลย
แล้วเดินเดินเข้ามามันมันมัน
อ่า ตัวนี้จะไม่ไม่ auto ถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่ เราต้องกดเองล็อกล็อกคลายด้วยตัวเอง แต่ถ้าเราดับเครื่องแล้วแบบนี้นะครับ ถ้าเราลงจากรถแล้วดับเครื่องแบบเนี้ย ถ้าเราเดินออกจากรถมันจะ auto ล็อกให้ ครับเทียบให้ดูก็คือถ้าเราไม่กดเดี๋ยวมันจะ auto ล็อกเองอัตโนมัติ แล้วก็เดินเข้าใกล้มันก็จะ auto คลายล็อกให้นะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทอยู่มันจะไม่ทำงานโหมดนี้
อืม
ครับโหมดนี้จะต้องดับเครื่องแล้ว แล้วก็ ตัวเนี้ยถ้าเราอยู่บ้าน อยู่บ้านเราเดินไปเดินมามันล็อกคลายล็อกคลายใช่ไหมครับ กดล็อกเลย กดล็อกหนึ่งครั้งมันสามารถปิดระบบได้ นะครับ ปิดระบบ
อ๋อ
auto ก็คือเรากดล็อกเลยหนึ่งที ถ้ากดล็อกหนึ่งทีแล้วถือเข้าถือออกมันจะไม่ auto ละ เราจะต้องกดคลายเองถึงจะเข้ารถได้นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยลูกกุญแจเขาซ่อนไว้ในนี้นะครับ ตามลูกศรชี้ไปด้านข้างก็ดึงออกมาอย่างนี้ ก็จะมีดอกซ่อนอยู่ในนี้ มีซ่อนอยู่ในนี้หนึ่งดอก เอาไปไขเปิดเข้าไป ลูกกุญแจจะซ่อนอยู่ในนี้เอาไว้ใช้เปิดประตูเข้าไป ตัวนี้ถ้าเราสตาร์ทไว้มันจะไม่สามารถอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องยนต์ ถ้าเราล็อกไว้นะสตาร์ทไม่ได้ มันมีวิธียกเลิกก็คือถ้าเกิดรีโมทเราเสียใช่ไหม เราไปธุระรีโมทเกิดหายหรือว่ารีโมทชำรุด เปิดประตูเข้าไป ถ้าเราเปิดประตูเข้าไปได้แล้ว ยกเลิกได้ครับ มี reset ให้